สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิทย์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้ช่องเดิมนะครับ ปริยวิทย์นำพานิยายวายเรื่องอินทรีเหนือเมฆาที่ทุกท่านรอคอยมาอ่านให้ได้ฟังสองตอนเช่นเคยนะครับ วันนี้เสนอเป็นตอนที่หกสิบแปดที่มีชื่อว่าพี่เหยี่ยวและตอนที่หกสิบเก้าที่มีชื่อว่าพายุโหมกระหน่ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับฟอยป้อนรหัสผ่านอุปกรณ์ของเขาอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ไม่กี่วินาที ก็สามารถนำพาเขาเข้าไปสู่ที่มาของเสียงได้ด้วยความไวแสง ตอนนี้พวกเขากำลังพยายามที่จะทำลายค่ายกล กับดักที่อยู่ในป่ากำลังจะต้านเอาไว้ไม่อยู่แล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ สงครามกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว อีกไม่ช้ากองทัพของกลุ่มพันธมิตรอัลฟาจะบุกมาถล่มแก๊งเล็กๆอย่างอินทรีเหล็กให้ย่อยยับ ภายในชั่วพริบตา คนบริสุทธิ์ที่นี่จะต้องล้มตายกันระนาว ทั้งที่พวกเขาไม่ได้มีความผิดอะไร เฉินค่อยๆหันมองไปที่ฟอยที่นั่งเหยียดขา พิงหลังไปกับหมอนใบใหญ่ที่เขาจัดวางไว้ให้คนตัวเล็กพิงอยู่บนเตียง เขาวางคอมพิวเตอร์ตัวโปรดไว้บนตักพร้อมกับส่งสายตาจดจ้องอยู่ตรงนั้นไม่วางตา เม็ดเหงื่อที่ไหลออกมาเป็นสายน้ำพร้อมกับเสียงลมหายใจที่แรงเร็วไม่เป็นจังหวะ ในขณะที่เขากำลังพยายามซ่อมแซมโปรแกรมที่เหลือจากการถูกโจมตีอย่างหนัก ฟอยขยับแว่นตาหนาเตอะให้กระชับขึ้น พร้อมกับพรมนิ้วมือเร็วรัวจนมองแทบไม่ทัน ฉันรู้ดีว่าเวลาอย่างนี้ไม่ควรมีใครรบกวนเป็นดีที่สุด เขาเข้าใจดีในฐานะที่เป็นนักสร้างโปรแกรมเหมือนกัน แต่ยอมรับเลยว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กอัจฉริยะจริงๆ และก็ อีกฝ่าย น่ารักมากด้วย ทันใดนั้นเสียงอึกทึกคลึกโครมก็ดังมาจากข้างนอก เสียงนั้นดังเข้ามาถึงในถ้ำที่ฟอยกับเฉิน นั้นพักอยู่ เสียงนั้นก็คือเสียงของอินทรีที่กำลังสั่งให้คนจัดเตรียม อาวุธ และสั่งไพร่พลทั้งหมดที่มีอยู่ในแก๊งอินทรีเหล็ก ให้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป คุณหลบเข้าไปอยู่กับพวกเด็กๆเถอะนะ ผมขอร้อง ไม่ อินทรีส่ายหน้าไปมาแล้วถอนหายใจออกมาอย่างแรง เพราะอ้อนวอนขอร้องเมคาเท่าไหร่ ก็ไม่ยอมเชื่อฟัง บทจะดื้อก็ดื้อจนหัวชนฝาเลยแฮะ แต่ว่าคุณบาดเจ็บอยู่นะครับ จะให้ฉันเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่กับพวกผู้หญิงแล้วก็เด็กน่ะเหรอ น่าละอายใจสิ้นดี ฝันไปเถอะ เมคายืนการเสียงแข็งอีกทั้งมือยังถือ อาวุธปืนของเขาเอาไว้แน่น เรียกได้ว่า พร้อมลุยอย่างเต็มที่ คุณเมคา อินทรีเริ่มจะขึ้นเสียงดุคนหัวดื้อขึ้นมาบ้างแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณขึ้นไปอยู่คุ้มกันฟอยที่กำลังกู้โปรแกรมตาเทพขึ้นมาใหม่ ส่วนผม กับอินทรี เราจะไปควบคุมสถานการณ์ด้านนอกนี้เอาไว้เอง ในที่สุดก็เป็นเฉินเอง ที่พูดสวนขึ้นมาตัดบท พร้อมกับรีบเดินปรี่ออกมาทันทีที่ได้ยินเสียงผู้คนจอแจกันอยู่ด้านนอก เพราะเขาตัดสินใจออกมาช่วยด้านนอกจะดีกว่า คนที่อยู่ด้านใน อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มาก และอีกอย่าง อินทรีเองก็ต้องการกำลังพลฝีมือดีอย่างเขาเป็นแน่ แต่ว่า ไปเถอะเม เราไม่มีเวลาแล้ว เชิญครับคุณอินทรี ในขณะที่เมคาคิดจะคัดค้านคำพูดนั้น เฉินก็รีบผลักให้อินทรีรีบเดินออกไปจากตรงนี้ เพื่อตัดบทก่อนที่เมคาจะมีอะไรโต้แย้งขึ้นมาอีก แต่ทว่า อินทรีกลับขัดขืนที่จะเดินต่อไป เพียงเพราะคำพูดของเฉินที่สะดุดหูขึ้นมาพอดี เดี๋ยวนะ นี่ชื่อเล่นของคุณเหรอ อินทรีหันควับกลับไปเอ่ยถามอีกคนด้วยหน้าทะเล้นอย่างหยอกล้อ เมคาหน้าแดงจัดตัดกับสีผิวของเขาขึ้นมาทันที นายรีบไปเลย ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะอยู่ที่นี่ เมคาจับร่างสูงให้หันหลังกลับเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายกับชื่อเล่นที่เขาไม่เคยชอบเลยมาตั้งแต่เด็ก พร้อมกับทุบที่แผ่นหลังของอินทรีอย่างสุดแรง แต่คนที่ถูกทุบกลับเอาแต่หัวเราะร่าเริงไม่สะทกสะท้านอะไรเลย เมงั้นเหรอ ชื่อเล่นแบบนี้น่ารักจัง นี่นาย เออเฉิน เมื่อถูกล้อจนหน้าแดงกล่ำ พูดอะไรไม่ถูก เมคาจึงหันไปดุใส่ เฉินที่เป็นต้นเหตุที่เอ่ยชื่อเล่นของตัวเขาเองให้กับอินทรีได้รู้จนได้ บ่อยครั้งที่เขานึกสงสัยว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่ตั้งชื่อเล่นของเขาว่าเมฆ แต่กลับตั้งชื่อว่าเม อย่างกับผู้หญิงแทน ผมขอโทษนะเมคา ก็มันเรียกจนติดปากแล้วนี่ ถึงแม้ว่าเฉินจะเอ่ยคำขอโทษออกมา แต่ก็เอ่ยไปพร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักในลำคอ ทำให้เมคาเปลี่ยนจากเขินไปเป็นความโกรธแทนแล้วในตอนนี้ พวกนายสองคนน่ะ รีบไปได้แล้ว น่ารักดีจะตาย <laughs> พี่เหยี่ยวกับน้องเม อินทรีฉีกยิ้มกว้างจนตาปิด และแล้วเมคาก็หน้าแดงขึ้นมาอีกครั้งจนได้ ผมไปนะครับ พวกคุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ฝากดูแลฟอยกับแก๊งของเราด้วย ถ้อยคำล่ำลากันแบบนี้ ไม่ค่อยชอบเลยจริงๆ เมคาพูดอะไรไม่ออก เมื่ออินทรีเอ่ยคำล่ำลา ถึงแม้ว่าเขาจะเอ่ยคำนั้นออกมาด้วยรอยยิ้มก็ตาม ไม่ว่ายังไง เมคาก็ยังรู้สึกเศร้าใจอยู่ดี เออ เออ แต่ทว่า คนพูดน้อยอย่างเขาก็ยังคงอ้ำอึ้งอยู่ในลำคอ เหมือนกับมีอะไรติดอยู่ที่ปาก ยากที่จะพูดออกมา อินทรีรู้ดีอยู่แก่ใจว่าคนปากหนักอย่างเมคา กว่าจะเปล่งอะไรออกมาจากปากได้แต่ละคำ บวกกับคนสูงส่งอย่างเขา จะให้เอ่ยอะไรออกมาง่ายๆ มันก็ยากอยู่ จึงต้องให้เวลากับอีกฝ่ายหน่อย เพื่อจะรอฟังคำพูดที่แสนพิเศษพวกนั้น ให้หลุดออกมาจากปากอย่างคนอย่างเมคาได้ เออ คือว่า ระวัง ตัวโต กลับมาเร็วๆนะ ในขณะที่อินทรีกำลังตั้งใจฟังถ้อยคำที่กำลังจะหลุดออกมาจากปากของเมคา ฟอยที่พยายามลุกออกมาจากเตียงอย่างทุละทุเลก็ตะโกนสวนออกมาด้วยน้ำเสียงสดใส พร้อมกับโบกไม้โบกมือให้กับเฉิน รอยยิ้มแสนหวานที่กำลังส่งผ่านมาทางใบหน้าใสซื่อ กับแววตาแห่งความห่วงใยที่ฉายออกมาผ่านแว่นสายตาหนาๆของเขา มันช่างล้ำค่าและน่ารักเกินใคร เฉินฉีกยิ้มตอบกลับเจ้าตัวเล็กของเขา พร้อมกับโบกมือไปมาตอบรับ ก่อนจะชูสองนิ้วโชว์ตะหง่านขึ้นบนท้องฟ้า ได้ยินแต่เสียงหัวเราะใสๆของเจ้าตัวเล็ก เมื่อเห็นคนตัวโตโชว์สองนิ้ว แค่นี้ก็หัวเราะลั่น ถ้าเขาไม่รีบจัดการ ไอ้เจ้าพวกก่อกวนให้สิ้นซาก แล้วรีบกลับมาหาคนตัวเล็ก มีหวังเขาต้องใจขาดตายแน่ๆ ในขณะนั้นเองเมคาถึงกับสะดุ้งเฮือก เมื่อคนตัวเล็กตะโกนสุดเสียงดังออกมาอย่างไม่ได้มีความเขินอายใดๆ ฟอยไม่เคยสนใจเลยว่า จะรู้เรื่องของเขากับเฉินหรือเปล่า แค่ได้บอกออกไปจากใจจริงก็พอ เมคาเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าคมเข้มที่กำลังรอฟังอะไรบางอย่างจากปากของเขาอย่างใจจดใจจ่อ แต่เขาก็กลับเงียบสนิทแล้วหยิบเสื้อกันกระสุนมาสวมใส่ให้กับอินทรี รูดซิปด้านหน้าและติดกระดุมด้านข้างให้พร้อม ด้วยใบหน้านิ่งๆ เมคาตรวจเช็คความเรียบร้อยจนทั่วทั้งร่างกายของอินทรีรวมไปถึงอาวุธและลูกกระสุนที่อินทรีพกไป ว่าครบถ้วนดีหรือไม่ อินทรีมองตามทุกการกระทำทุกรายละเอียดของเมคาตั้งแต่ต้นจนจบ ก่อนที่เมคาจะเงยหน้าขึ้นมองดวงหน้าหล่อเหลาของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้า เมคาเอื้อมมือขึ้นไปลูบไล้แก้มสากกับหนวดหยาบๆที่ยังไม่ทันโกลนออกจากใบหน้า ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะดูเหมือนโจรห้าร้อยดีๆนี่เอง แต่เพราะเป็นอินทรีก็เลยทั้งดูหล่อเข้มและแสน smart เหลือเกินสำหรับเมคา อินทรีเอื้อมมือไปโอบรัดเอวบางของเมคาทันทีที่อีกฝ่ายสัมผัสที่หน้าของเขา ก่อนจะก้มลงหวังจะจุมพิตเมคาอย่างที่ใจปรารถนา แต่ทว่าเมคากลับผลักที่อกแก่งของร่างสูงเบาๆ ไม่ให้ลืมตัวทำอะไรลงไปต่อหน้าลูกน้องมากมายของเขาที่กำลังจดจ้องมองพวกเขาทั้งคู่ด้วยดวงตาที่เป็นประกาย แล้วรีบกลับมารับรางวัลนะ หา รับทราบครับ เมคา อินทรีดีใจจนเนื้อเต้น ฉีกยิ้มกว้างจนแก้มแทบแตก ถึงแม้จะเป็นคำพูดแผ่วเบา แต่อินทรีกลับมั่นใจมากๆยังไงไม่รู้ว่าเมคาจะรอให้รางวัลกับเขาจริงๆแน่ๆ อย่างที่อีกฝ่ายได้พูดตามสัญญา สงครามเริ่มต้นขึ้นแล้ว อินทรีและเฉินพกพาอาวุธที่พอจะพกติดตัวไปได้ให้มากที่สุด ออกเดินทางเข้าไปในเขตป่าชายแดนของแก๊งอินทรีเหล็กที่ติดต่อกับแก๊งพยัคฆ์ทมิฬ ซึ่งอินทรีคาดการณ์ว่า กลุ่มศัตรูที่มาจากพันธมิตรอัลฟาจะบุกมาตามเส้นทางนี้ ลูกน้องส่วนหนึ่งเดินทางออกไปพร้อมกับพวกอินทรี และอีกส่วนใหญ่อยู่ที่แก๊งอินทรีเหล็ก เพื่อคุ้มครองทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้ดีที่สุด และเปอร์ก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลทุกคนที่นี่แทนอินทรี เมคาเดินตามฟอยเข้าไปข้างในในห้องพักของตัวเขาเอง เผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง ข้างในนี้มันทั้งมืดและแคบ อากาศก็ไม่ค่อยดีเลย มีอะไรให้ฉันช่วยไหม อ๋อ คุณเมคาอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ คุณได้รับบาดเจ็บอยู่ ผมจะปกป้องคุณเอง <laughs> นายนี่มันน่ารักจริงๆล่ะนะ ถึงว่านะสิ เฉินเขาถึงได้หลงนายมาก อะหาหา คุคุณ คุณหัวเราะ ผมทำให้คุณเมคาหัวเราะได้งั้นเหรอเนี่ย <laughs> ว่าแต่ นายจะให้ฉันอยู่เฉยๆ แบบนี้จะดีเหรอ งั้น คุณจะทำอะไรก็ได้ แต่คุณเมคาไม่ต้องทำความสะอาดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ตัวโต เขาก็ทำความสะอาดห้องนี้ ทั้งวันเลย หา อะไรนะ พอพูดจบ ฟอยก็ก้มหน้าก้มตา มองไปที่หน้าจอคอมตัวเก่งของเขาต่อไปอย่างตั้งอกตั้งใจ มือที่พรมลงไปบนคีย์บอร์ดนั้นเร็วยิ่งกว่าประหลอด เด็กคนนี้นี่ เก่งจัง เรื่องโปรแกรมนะ ฉันช่วยนายได้นะ ฉันเรียนมา จะให้ช่วยอะไรก็บอก ฟอยทำปากจูปรามให้อีกคนช่วยเบาเสียงเงียบไปเลยยิ่งดี เมคาเข้าใจว่ามันต้องใช้สมาธิมากจริงๆแหละ แต่ก็อยากช่วยเหลือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เวลาอย่างนี้ ทุกคนต้องช่วยเหลือกันมันถึงจะถูก จบลงไปแล้วนะครับทั้งสองตอนกำลังสนุกและก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ พวกเขา แก๊งอินทรีเหล็ก เฉินฟอย แล้วก็มีอินทรีแล้วก็เมคาจะปกป้องแก๊งอินทรีเหล็กเอาไว้ได้หรือเปล่าโปรดติดตาม รับฟังตอนต่อไปได้ในวันถัดไปนะครับ ปริยวิทย์ฝากช่องนิยายวายฟังฟินฟินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ วันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ